สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็ที่ผมจะมาพูดนะครับ ก็ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ ที่ผมประกาศออกไปในช่องนะครับว่า ในวันนี้เนี่ย ตอน 12:30 เนี่ยจะมีอะไรมาประกาศ ซึ่งผมก็เลทเวลานะครับวันนี้ แต่เดี๋ยวเรื่องในวันนี้ที่ผมจะมาประกาศนะครับ ก็คือแนวทางของช่องเรา อะไรประมาณนี้การลงคลิปโน่นนี่นั่นอะไรนะครับนี่ เดี๋ยววันนี้ผมก็ จะมาพูดนะครับ จะมาพูดกัน ก็อย่างแรกเลยนะครับ แนวทางช่องเราอย่างแรกเลย ด้านการลงคลิป ในหัวข้อแรกเนี่ย การลงคลิปเนี่ยก็คือผมเนี่ยจะไม่ได้ ลงคลิป เยอะสักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวช่วงประมาณ 16 พฤษภาคมเพราะว่า เดี๋ยวผมเนี่ยก็ต้องไปเตรียมตัวการเรียนนะครับ เรียน แล้วก็จะมีแข่งเร็วๆนี้นะครับเป็นการแข่งด้านพระพุทธศาสนา ก็เลยผมคิดว่าการลงคลิปเนี่ยน่าจะอยู่ในช่วงผมเนี่ยจะลงพวกจันทร์พุธศุกร์เท่านั้นนะครับผมการลงคลิป นะครับ ก็อย่างข้อต่อไปนะครับเป็นการ พวกคอนเทนต์พวก อะไรพวกนี้ที่ช่องผมจะลงนะครับ ก็ วันนี้เนี่ย ผมก็จะมาพูดนะครับ ก็คือ ช่องเราเนี่ยตอนนี้จะไม่ได้ลงคลิปเกี่ยวกับพวกเกมพวกอะไรพวกเนี้ยต่อไปแล้วนะครับ เพราะว่า คือแบบ ผมไม่ค่อยอินกับพวกเกมพวก Roblox อะไรพวกนี้แล้วอะคือมันเบื่อ และเราก็ต้องแบบว่าลงคลิปนู่นนี่นั่นก็แต่ว่าผมอยากเล่นอยู่ไหมผมก็ชอบอยู่นะ แต่ว่า ไม่ค่อยอินเท่าไหร่แล้วตอนนี้ ก็แสดงว่าตอนนี้นะครับ ผมอาจจะยังทำเกมอยู่ หรืออาจจะยังไม่ทำอยู่ก็เป็นได้ แต่ที่รู้ๆนะครับ คือผมเนี่ยจะไม่ได้ทำแค่เกมอย่างเดียว เพราะว่าอีกไม่นานเนี่ยเดี๋ยวผมก็ต้องมาเรียน แล้วผมเนี่ยก็ต้องบอกว่า เรื่องเกมผมก็ต้องพักเอาไว้ก่อนนะครับ ส่วนคอนเทนต์เนี่ยถ้าไม่ทำเกมแล้วจะทำอะไร เดี๋ยวค่อย spoil ทีหลังนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นการพวก เขาเรียกว่าอะไรพวกผลงานพวกอะไรพวกนี้นะครับ คืออันนี้เนี่ย ผลงานนี้เนี่ยผมนั้นต้องย้อนความไปประมาณ สัปดาห์ที่แล้ว ผมไปเห็น เจ้าของช่องเนี่ยนะครับ ที่ ผมบอกแล้วกันนะครับว่าช่องอะไรชื่อว่า Zero XD นะครับ ถ้ามาเห็นแล้วผมจะบอกอะไรไปก็ขอโทษด้วยนะครับ คือช่องนี้เนี่ยผมเห็นนะครับ คือเขามีผลงานแบบว่า พวก นิยายพวกอะไรพวกนี้นะครับ พวกการแต่งอะไรพวกนี้นะครับ คือผมไปมาแล้วผมคิดว่าทำไมช่องเรายังไม่มีบ้างวะ ผมก็เลยลอง ที่ถามไปในโพสต์ตรงนั้นนะครับว่ามีใครจะดูนิยายผมไหมหรือไม่ดูนะครับ ก็มีคนดูนะครับ เพราะว่ามันก็มีคนกดดูแหละ เพราะว่ามันในโพสต์มันมีตอบแค่2คนไง ก็ อย่างนั้นครับผมอาจจะแต่งนิยายนะครับ ก็ถ้าอยากดูก็กดไลค์เยอะๆนะครับคลิปนี้ ถ้าอยากดู ก็มาถึงข้อสุดท้ายแล้วนะครับผมที่ผมจะมาประกาศในวันนี้ ก็คือข้อ ที่ 4 นั่นก็คือการพวกการตัดต่อนู่นนี่นั่นอะไรพวกนี้นะครับ ก็คือผมเนี่ย คิดว่าน่าจะไม่ได้ตัดต่อพวกคนเดียวนะครับ พวกคลิป ช็อตพวกอะไรพวกนี้นะครับ ผมเนี่ยอาจจะไปต้องแบบว่า จ้างเพื่อนมานะครับ เพราะผมเนี่ยก็มีเพื่อนทำช่องอยู่ผมก็คิดว่า เพื่อนผมเนี่ยน่าจะแบบว่าช่วยผมในการตัดต่อได้นะครับ เพราะว่าผมอย่างเช่นก็มีงานเยอะพวกต้องซ้อมต้อง เพียบครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่า เพื่อนผมคนนี้เขาไม่ได้แข่งอะไรแล้ววันนี้นะครับเขาก็สามารถแบบว่า ตัดต่อให้คนดูเนี่ยได้ดูได้อะไรได้นะครับผม แต่ว่าถ้าสมมติตัดต่อไม่โดนใจแล้วก็ขอโทษด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปบอกแก้ให้เพื่อนผมเองที่ตัดต่อนะครับ เอาละครับ แล้ววันนี้เนี่ยก็คือสรุปเลยนะครับ ผมก็ประกาศสำคัญที่ผมจะประกาศในคลิปนะครับ ก็ สำหรับใครนะครับ ที่ อยากดู Q&A เนี่ยก็ รอได้เลยนะครับ ผมก็เดี๋ยว100 ซับแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเจอกัน เดี๋ยว100 ซับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกัน นะครับผม ก็น่าจะมีแค่นี้แล้วมั้งสำหรับวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย